ประพฤติธรรมปฏิบัติลดเลิกละ ยึดคำพระพุทธองค์ผู้ทรงศี น้อมจิตใจใฝ่ธรรมเสริมบารมี เป็นความดีแก่ตัวเพิ่มมงคล มงคลที่สิบหก ธรรมจริยาจะ ความประพฤติเป็นธรรม ความประพฤติเป็นธรรม คือความประพฤติสุจริต จะประกอบกิจการอย่างใด ทางกายวาจาหรือใจ ก็ให้เป็นสุจริตไม่ผิดธรรม ปราศจากความเบียดเบียนผู้อื่น ทั้งทางกายวาจา แม้แต่ทางใจก็ไม่มีเจตนาเกิดขึ้น เว้นจากการเบียดเบียนชีวิตและความสุข เบียดเบียนทรัพย์สมบัติ เบียดเบียนประเวณี มีกัลยาณธรรมประจำที่ คือมีเมตตากรุณา เห็นสุขทุกข์ของผู้อื่นประกอบการเลี้ยงชีพเป็นสัมมาอาชีวะ ยินดีเฉพาะแต่ในคู่ครองของตนนี้เป็นส่วนกาย เว้นจากการกล่าวเท็จ กล่าวส่อเสียดยุยงเขา พูดเหลวไหลไม่ได้ประโยชน์ รักษาวาจาให้เป็นหลักฐานที่เชื่อฟังได้ ชักนำบุคคลในทางสามัคคี มีวาจาอ่อนหวาน น่าคบหาเป็นสหาย จะกล่าวคำใดก็ประกอบด้วยเหตุผลไม่ไร้ประโยชน์ นี้เป็นส่วนวาจา ส่วนจิตไม่คิดโลภรู้จักพอด้วยของของตนที่มีอยู่ ไม่ตระหนี่พอจะเผื่อแผ่แก่คนอื่นได้ แต่ก็ไม่สุรุ่ยสุร่ายนัก ไม่พยาบาทปองร้าย มีใจเย็น แช่มชื่นด้วยเมตตากรุณา รู้จักอดรู้จักยั้ง ไม่ผลุนผลัน ดำเนินตนในทางที่เกิดปัญญา มีปรีชารู้เท่าถึงการ ชอบแก่เหตุผล ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดจะเป็นความดีแก่มนุษย์ยิ่งกว่า กิริยาวาจาและใจ ที่ตั้งอยู่ในธรรมจริยา ซึ่งเป็นการประพฤติความดี ความถูก หรือทำดีทำถูก แนวปฏิบัติในการประพฤติธรรมนั้น มีอยู่สองสถาน คือประพฤติเป็นยุติธรรม และประพฤติเป็นสุจริตธรรม ประพฤติเป็นยุติธรรมคือยึดหลักถือหลัก รักษาหลักที่เที่ยงตรง และแน่นอนประกอบด้วยความสัตย์ ความเที่ยงธรรม และความหยั่งรู้ นี่เรียกว่าความยุติธรรม คนผู้ยึดถือหลักเที่ยงตรง แน่นอน ถูกชอบสมควรสงวนสิทธิ์คืออำนาจที่ชอบธรรม ในส่วนควรได้ควรมีควรเป็นของมนุษย์ ทำให้ผู้ได้ผู้มีผู้เป็นเต็มใจ เห็นเป็นส่วนเสมอภาคทั่วหน้ากัน สมควรแก่ส่วนควรได้ ควรมีควรเป็นโดยปราศจากอาการเหลื่อมล้ำต่ำสูง ไม่เป็นเหตุก่อให้เกิดน้อยเนื้อต่ำใจ หรืออับอายขายหน้าแก่กันและกันเช่นนี้ นี่แหละคือผู้ประพฤติเป็นยุติธรรม ประพฤติเป็นสุจริตธรรมนั้นหมายถึง การประพฤติเป็นกุศลกรรมบท อันเป็นที่รวมแห่งความดี มีจุดสำคัญอยู่ที่การเว้นพูดชั่วคิดชั่วทำชั่ว และพูดดีคิดดีทำดี ประพฤติสุจริตธรรมนั้นมีลักษณะปรากฏอยู่ที่ตัวของผู้ประพฤติเองเช่น ประพฤติเป็นสุจริตในบุคคลที่เกี่ยวข้อง ด้วยการปฏิบัติชอบต่อกัน ประพฤติเป็นสุจริตในการอาชีพ เว้นการเลี้ยงชีพในทางทุจริต ขยันหมั่นหาเลี้ยงชีพในทางสุจริตถูกต้อง ประพฤติสุจริตในหน้าที่ ทำงานในหน้าที่ใดก็ถือหน้าที่นั้นเป็นสำคัญ ทำการงานให้สำเร็จผลเป็นอันดี ผู้ปฏิบัติตนเช่นนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติธรรม ย่อมที่จะชักพาตนให้ถึงความเจริญ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นมงคลอีกประการหนึ่ง ชนเหล่าใดประพฤติธรรมในธรรมที่พระพุทธเจ้ากล่าวดีแล้ว ชนเหล่านั้นจะข้ามแดนมฤตยูที่ข้ามได้ยาก ญาติพี่น้องหญิงชายที่มีอยู่ ควรตรวจดูให้ทั่วทั้งไกลใกล้ ตามสงเคราะห์ช่วยเหลือด้วยน้ำใจ ผูกสายใยหมู่ญาติเสริมมงคล มงคลที่สิบเจ็ด ญาตกานันจะสังคโห การสงเคราะห์ญาติ ธรรมดาบุคคลมีหน้าที่จะต้องเกี่ยวข้องกันโดยญาติบ้างโดยมิตรบ้าง โดยที่เป็นพวกเดียวกันบ้าง แต่ญาติย่อมมีไมตรีสนิทผิดกว่าคนอื่น ผู้ดูหมิ่นญาติท่านกล่าวว่าเป็นผู้ดูหมิ่นตัวของตัวเองด้วย เพราะนับเนื่องอยู่ในวงเดียวกัน ญาติมีสองประเภทคือ ญาติทางสายโลหิต และญาติทางสายธรรม ญาติทางสายโลหิตคือคนที่เรารู้จักกันได้ว่าเป็นเชื้อสาย หรือเหล่ากอเดียวกันกับเรา ญาติทางสายธรรม คือคนที่เรารู้จักมักคุ้น ซึ่งเกิดแต่การคุ้นเคยสนิทสนมระหว่างเรากับเขาโดยตรงบ้าง เกิดแต่ความสนิทกับญาติทางสายโลหิตของเราบ้าง ชนผู้ไม่เอื้อเฟื้อแก่ญาติ ไม่ได้ญาติไว้เป็นกำลัง ก็เป็นประดุจต้นไม้อันตั้งอยู่โดดเดี่ยว เมื่อไม่มีกำลังพอที่จะทานพายุพัดได้ ก็มีทางที่จะพิบัติหักโค่นลงได้ง่ายดาย ชนผู้เอาใจใส่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่หมู่ญาติ ได้ญาติไว้เป็นกำลัง ก็เป็นประดุจไม้อันตั้งอยู่ในหมู่ ต่างต้นก็ช่วยกันต้านทานกำลังลม แบ่งเบาประทังให้ตั้งมั่นอยู่ได้ เหตุนั้นผู้ที่นับว่าเป็นญาติถึงแม้จะต่ำต้อยน้อยทรัพย์ประการใด ก็ควรที่ผู้เป็นญาติจะพึงสงเคราะห์ยึดเหนี่ยวน้ำใจกันไว้ ตามสมควรตามคราวที่เขาต้องการ การสงเคราะห์ญาติคืออุบายเกาะเกี่ยวยึดเหนี่ยวน้ำใจญาติ ให้เข้ารวมกลุ่ม ร่วมรักเคารพนับถือกัน วิธีสงเคราะห์ญาตินั้นท่านวางหลักไว้กว้างๆในที่นี้ หมายเอาการสงเคราะห์ญาติด้วย ญาติธรรม คือการแสดงกิริยาวาจาสุภาพต่อกัน ประพฤติตนสม่ำเสมอ ยกย่องเชิดชูกัน และเอื้อเฟื้อเชื่อฟังกัน มีอยู่สี่ประการได้แก่ แสดงกิริยาวาจาสุภาพต่อกัน เพื่อให้ความรักและเคารพ นับถือเข้าสิงอยู่ในใจของหมู่ญาติ จึงควรแสดงกิริยาวาจาสุภาพต่อญาติให้สมกับฐานะ ระมัดระวังกิริยาให้สงบเสงี่ยมเจียมตัว โอบอ้อมอารี กรุณาปราณีอ่อนละมุนต่อญาติผู้ใหญ่ ผู้เสมอกันและผู้น้อย การพูดจากันในระหว่างญาตินั้นเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ควรจะต้องระมัดระวังให้มาก พูดแต่ถ้อยคำไพเราะอ่อนหวาน ไม่พูดถ้อยคำอันยั่วยุให้ญาติต้องเจ็บช้ำน้ำใจ ประพฤติตนให้สม่ำเสมอคือวางตัวให้สมกับฐานะหรือสภาพของตน เคารพต่อผู้ใหญ่เอ็นดูต่อผู้น้อย ยกย่องเชิดชูกัน โดยการมองกันในแง่ดีประพฤติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่กัน และช่วยส่งเสริมความดีของกันและกัน เอื้อเฟื้อเชื่อฟังกันผู้ใหญ่มีหน้าที่เอื้อเฟื้อต่อผู้น้อย แม้ผู้น้อยก็มีหน้าที่เชื่อฟังผู้ใหญ่ ชนผู้บำเพ็ญญาติธรรมดังกล่าว ได้ชื่อว่าเป็นผู้บำรุงกำลังเครื่องตั้งมั่นแห่งตน เป็นบุคคลมีที่พึ่งพิงไม่อ้างว้าง ทั้งห่างจากอันตรายได้ด้วยอาศัยความห้อมล้อมแห่งญาติ ด้วยเหตุนั้น พระพุทธองค์จึงทรงตรัสการสงเคราะห์ญาติว่า เป็นอุดมมงคลอันสำคัญอีกประการหนึ่ง มีญาติพวกพ้องมากย่อมเป็นการดี เหมือนต้นไม้ในป่ามีจำนวนมาก แต่ต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ต้นเดียวอย่างโดดเดี่ยว ถึงจะงอกงามใหญ่โตสักเท่าใด ลมก็พัดให้โค่นลงได้ การทำงานมีโทษโปรดได้คิด ยาเสพติดจ้างฆ่าก่อกรรมชั่ว จงงดเว้นทุจริตพาเสียตัว ไม่เกลือกกลั้วหนีได้เกิดมงคล มงคลที่สิบแปด อนวัชชานิกัมมานิ การงานที่ไม่มีโทษ งานที่ทุกคนต้องทำมีสามทาง คือกายกรรม งานที่ทำทางกาย วจีกรรม งานที่ทำทางวาจา มโนกรรม งานที่ทำทางใจ คำว่าโทษหมายถึงความชั่ว ความไม่ดีความผิด ความประทุษร้ายบาป ผลร้าย เป็นต้น ลักษณะการงานที่ไม่มีโทษ คืองานไม่ผิดกฎหมาย งานไม่ผิดประเพณี ไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม อนวัชกรรม ความทำที่ไม่มีโทษ มีแต่ประโยชน์โดยส่วนเดียว ในอรรถกถานั้นได้จำแนกออกเป็นสี่อย่าง ได้แก่อุโบสถกรรม ไวยาวัจกรรม การปลูกต้นไม้ สร้างสาธารณสถาน การที่บุคคลมีอัธยาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และมีความประพฤติเป็นธรรม ทำความสงเคราะห์ญาติ ย่อมเห็นได้ว่าเป็นประโยชน์ ย่อมเห็นได้ว่าเป็นประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่น แต่ก็มีการบางอย่างซึ่งนับเนื่องในความมีอัธยาศัยเผื่อแผ่ ซึ่งถ้าไม่พิเคราะห์ให้ซึ้งแล้ว ก็ดูเหมือนว่าการที่ทำนั้นไร้ประโยชน์ เช่น การช่วยขวนขวายกิจธุระของ